เสื้อผ้าถ้ามีรูปคนรูปสัตว์อนุญาตให้ใส่ได้ไหมก็ต้องดู รูปคนที่ว่าเนี่ยคนอะไร อืมมันเป็นการ์ตูนหรือเปล่า อ่า คนมันคนไงมันมีแต่หัว ไอ้หัวเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นตัวจริงขึ้นมาเนี่ยมันมีอยู่ได้ไหมคนเราเนี่ยคนเราเนี่ยมีแต่หัวมันจะอยู่รอดไหม เออเขาดูอย่างนั้นอีก ประเด็นมันก็คือไอ้เสื้อที่เราใส่เนี่ย ถ้าเราใส่แล้วมันไม่ใช่ประเด็นเรื่องฮารามไม่ฮารามใส่แล้วมันจะโดนคนว่าไหมนี่เอางี้ดีกว่า ใส่นี่มึงจะโดนโดนมันว่าไหมเนี่ยลองไปใส่ไปดิเดี๋ยวโดนแล้วมึงโดนแล้วอุ้ยฮารามมึงเอามาใส่ได้ยังไงเนี่ย ทั้งๆที่บางทีมันก็อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นหรอกแต่คนมันจะว่าเนี่ยก็เลี่ยงเอาตัวอื่นเถอะรำคาญหู ใช่หรือเปล่ามันจะเป็นเหตุทำให้เรานี่ถูกเข้าใจผิด ใช่ไหมบางทีโอ้โหเป็นจริงเป็นจังมีภาพโดเรมอนไม่ได้ฮาราม เพราะมันเป็นตัวอะไรลองว่านี่ตัวการ์ตูนการ์ตูนเนี่ยมันมีจริงๆไหมไอ้โดเรมอนน่ะถามว่าแมวเนี่ยมันมีไหมตัวอย่างนั้นน่ะ มันไม่มีหรอกจะไปเทียบกับตัวจริงจะมี ใช่ป่ะแต่ประเด็นเขาดูต่อว่าไอ้ของที่มันไปอยู่เช่นเสื้อเนี่ย กับภาพที่ปรากฏอยู่นั้นน่ะมันถูกยกย่องให้เกียรติให้ความสำคัญหรือไม่ ถ้าเกิดว่ามันเก่าเอาไปทำอะไร พระคิริ้ว ใช่เปล่า เวลาตากก็ตากธรรมดานั่นแหละอยู่ราวราวบันไดก็ได้ใช่เปล่าหัวกระไดก็ได้ แต่ว่าตากกับพื้นได้ไหมถ้ามันเกรียงๆอ่ะ เดินเหยียบมันได้ไหม เวลาซักนะโอ้ยมือมันแย่เต็มทีแล้วตีนนักตีนเลยใช่ป่ะได้ไหม ก็แปลว่าเราไม่ได้ไปปฏิบัติกับมันไปให้เกียรติอะไรกับมันไอ้ของแบบนี้นะไม่ได้มีปัญหาหรอกอย่าไปอะไรกับมันมากที่ดีก็เลี่ยงซะคนมันจะได้ไม่ว่าเราเรื่องนะเอาแค่ตรงนี้ก็แล้วกันปลอดภัยสุดนะคือเลี่ยงซะนั่งเถียงกันอยู่ได้
เหมือนที่มีตาที่เป็นเทพเป็นอะไรเงี้ย
ก็นั่นแหละ เนี่ยมันก็ตามันตาใครไม่รู้เพชรเทพอะไรมันตามันเป็นลูกตา ใช่ไหมล่ะ
โลโก้อะเทพ
เป็นลูกตาแล้วก็มีหางหน่อยนึงมันก็คือเป็นเทพราของอะไร อียิปต์โบราณ อ่าแล้วมันรู้เรื่องไหมล่ะไอ้คนที่ใส่อ่ะ ครูก็ไม่รู้ มันก็ไม่รู้เรื่อง เออไอ้นี่ก็โอ้โหไม่ได้ ใช่ป่ะก็จริงๆก็คือธรรมดาใส่ชุดธรรมดาน่ะนะอย่าไปใส่มันไอ้ของมันเนี่ย มันก็เหมือนกันนั่นแหละ คือเราบอกว่าใส่แล้วคนเขาวิศวะเขามาอยู่ละหมาดอยู่หลังแกน่ะเขาวิศวะเห็นอะไรเสื่องหลังแกน่ะสกรีนไว้น่ะอะไรต่ออะไรเต็มไปหมด มันก็พอกันนั่นแหละพวกเราเนี่ยเขียนอะไรต่ออะไรไว้หลังเสื้อน่ะ ใช่ป่ะ ไอ้พวกเราเนี่ยมันคนใส่เสื้อกั๊กนะใส่เสื้อกั๊กเขียนไว้เลยจงละหมาดก่อนที่จะถูกนำไปละหมาดตรงตรงโอ้โหบรณาเลยข้างหลังมันนี่มันแผ่นศิลาจารึกหรืออะไรวะเนี่ย ละหมาดไปก็อ่านไปด้วยที่มันเขียนไว้เนี่ย มีไหมล่ะ มันก็มีไอ้อย่างนี้ก็ทำให้เขาวิศวะเหมือนกันนั่นแหละ เข้าใจไหมล่ะ เออ ใครก็ไม่รู้อันนี้ฉันไม่ได้เจาะจง นะ นะ อ้าวเลี่ยงซะ ของอ่ะบางอย่างอ่ะ
ไอ้ยี่ห้อเล็กๆน้อยๆไอ้เข้รูปม้าอะไรเงี้ยไม่ใช่
เหมือนกันละจระเข้แต่ว่าตัวนิดนึง มันเล็กยิ่งกับลูกจิงจกอีก จะว่าเหมือนเหมือนน่ะ ใช่ป่ะ เอออย่าไปอะไรกับมันมากไอ้เรื่องมันนี่เนี่ยมันจะต้องไปแกะมันออกเออแล้วมึงไปซื้อทำไมเลยยี่ห้อจระเข้เนี่ย แล้วมึงก็เจาะแกะไอ้แกะไอ้จระเข้ทิ้ง แล้วจะไปซื้อทำไม มึงก็ไปซื้อยี่ห้ออื่นสิมันไม่มีมะม่วงมะม่วงอะไรก็ไปซื้อสิ ใช่ป่ะ เออมันยุ่งไปหมดแหละเดี๋ยวทีนี้ก็ไปอยู่มหาวิทยาลัยก็ไม่ได้แล้วไปเรียนอุเทนถวายนะมันใครวะตาน่ะ อุเทนถวาย
โอ้ด้วย
อ่าเป็นสสมุสลิมอยู่พรรคประชาธิปัตย์ใครเลยนั่งบีบมวยผมอยู่เนี่ย ใช่หรือเปล่า เด็กอาชีวะน่ะพระพิฆเนศ การประปานครหลวง พระแม่อะไร กับพระแม่คงคาพระแม่ ว่ากันไปนั่นแหละใช่ป่ะยุ่งตาย อยู่ฝนหลวงก็พระพิรุณไง ช่วยอะไรก็มันมาก นะ คือมันจะอยู่ยากเรื่องเรื่องอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรก็ไปดูให้มันมีขึ้นจนกระทั่งมันมี มันยุ่งไปหมดละของมันมีอยู่จนกระทั่งในเหรียญสตังค์มันมีหมดเลยเก็บก็ไม่ได้เหรียญสตังค์อ่ะ เหรียญสตังค์เขาจะมีหมดเลยเป็นเจดีย์สำคัญเป็นวัดสำคัญในประเทศไทยไปดูเลยแต่ละเหรียญเขาจะมีวัด วัดที่มีพระพระบรมสารีริกธาตุ เขาจะมีหมดยันวัดอรุณนั่นแหละ ใช่ป่ะนี่มันก็เป็นเรื่องของเขาเราให้ไม่ได้มันมีวัดอ่ายุ่งไหม อะไร ฮะ
บริจาค
ใครว่าไม่ได้ก็มาให้ผมเนี่ย <laughs> ใช่ป่ะ อัลลอฮ์ให้ดูที่มันมีวัดอะไรบ้างอันนี้ อันนี้มีมีอะไร แบงรอยนี่ ตาครุฑเนี่ยพญาครุฑเนี่ยได้ไหม โอ้มันรูปเหมือนนี่มันนกนกอะไรวะเนี่ย หน้าเป็นคนเนี่ย มันเป็นสัตว์ป่าหิมพานต์ใช่ป่ะ แล้วก็ อุณาโลม อุณาโลมก็คือเลขขึ้นนี้ ได้ไหมล่ะนี่มันตราของพระเจ้าแผ่นดิน มันมีหมดแหละในเอกสารอะไรที่มันเป็นของหลวงมันมีหมดแหละ มันกลับไปบ้านก็โฉนดก็ไปตัดออกซะไอ้ ตัดออกซะไอ้ตาคุดตัดออกนะ นะ อืมแล้วก็ไปบริจาคสุเหร่าไง อืม อะไรก็ ผ่านๆไปบ้างบางทีมันไม่ได้มีอะไรหรอกเราไม่ได้ไปนึกอะไรกับมันก็ปล่อยปล่อยมันไปบ้าง ไปติดอยู่กับเรื่องพันนี้ นะ บางทีของไม่มีอะไรไปทำไปพูดจนกระทั่งมันมีขึ้นมันก็ยุ่งเลยสิไปไปสะกิดขึ้นมามันก็กลายเป็นเรื่องมีขึ้นไป อ้าววัลลอฮุอาลัม